我喜欢你，我真的很喜欢你，我喜欢你的微笑，我喜欢你，我选你。五七三零，大家好，我是zhanglaoshi。今天我们来学习喜欢，中国人都怎么说。สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนชอบคนจีนพูดยังไงบ้างครับ ชอบภาษาจีนก็คือ喜欢喜欢ถ้าเวลาเราเอ่อชอบคนนี้ เวลาเราจะพูดกับเขาว่าผมชอบคุณนะ ภาษาจีนพูดว่า我喜欢你我喜欢你เราก็สามารถเอาคำศัพท์ขยายเข้าไปก็ได้ อย่างเช่น很很บอกมาก我很喜欢你我很喜欢你ก็คือผมชอบคุณมาก หรือว่าอีกคำหนึ่งความหมายก็คือมากเหมือนกัน好我好喜欢你我好喜欢你ความหมายเหมือนกันใช่ปะผมชอบคุณมาก หรือว่าเอาสามารถเอาอีกคำหนึ่งเอ่อ真的真的ความหมายคือจริง我真的很喜欢你หรือว่า我真的好喜欢你ก็คือผมชอบคุณมากจริงๆนะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติเราชอบคนนี้บางจุดที่เราชอบมากแล้วก็เอาสิ่งที่เราชอบไว้ข้างหลังก็ได้ ถ้าสมมติเราชอบคนนี้ชอบเขายิ้ม เราก็พูดว่า我喜欢你的微笑我喜欢你的微笑ก็คือผมชอบ ยิ้มของคุณนะครับ อันนี้คือก็บอกชอบเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือไม่ใช่ชอบคนอย่างเดียวก็ชอบบางจุดของคุณนะครับก็คือก็คือชอบแหละหรือว่าเราก็สามารถบอกชอบนิสัยก็ได้ถ้าสมมติคนนี้ชอบตลก อารมณ์ขัน我喜欢你的幽默我喜欢你的幽默ผมชอบความมีอารมณ์ขันของคนก็คือชอบนิสัยนิสัยตลกต่อไปอีกประโยคนึง我就喜欢这样的你我就喜欢这样的你ความหมายก็คือผมชอบที่คนแบบนี้ก็คือไม่รู้ชอบตรงไหนก็ชอบ ก็คือไม่มีเหตุผลที่อย่างเมื่อกี้เราที่สอนไปก็คือชอบบางจุดชอบตรงไหนแต่ว่าตรงนี้ก็คือไม่ได้บอกชอบตรงไหนก็คือชอบ我就喜欢这样的你หรือว่าเอาสลับก็ได้อีกประโยคนึงความหมายเหมือนกันนะครับ我就喜欢你这样的我就喜欢你这样的ก็คือชอบไม่รู้ชอบตรงไหนก็คือชอบแบบนี้ชอบคนที่เป็นคน我就喜欢这样的你我就喜欢你这样的ข้อต่อไป我看上你了我看上你了看上อยู่ตรงนี้ความหมายก็คือไม่ใช่มองบน มอง ตรงนี้ความหมายก็คือ สนใจชอบ ก็คือเกิดความสนใจแล้วก็ชอบด้วย我看上你了ก็คือผมสนใจคุณผมชอบคุณเวลาเราไปซื้อของก็ได้ สมมติเราไปซื้อเสื้อผ้า我看上这件衣服了我看上这件衣服了ความหมายก็คือเราสนใจตัวนี้เสื้อตัวนี้เราชอบเสื้อตัวนี้แล้ว ก็คือจะซื้อตัวนี้ก็คือ看上了ใช้กับคนก็ได้ใช้กับสิ่งของก็ได้นะครับถ้าเวลาเรามีคนที่เราชอบเราไม่ได้พูดตรงๆใช่ไหม我喜欢你เราจะพูดคำนี้ก็ได้我看上你了ก็คือเราชอบเขาแล้วชอบคนเลยคำต่อไปอันนี้คือมาจากทางเน็ตที่นิยมใช้ตอนนี้นะครับ我喜欢你我喜欢你ความหมายก็คือ我喜欢你ผมชอบคุณแต่ว่า喜欢喜欢ความหมายจริงความหมายเติมก็คือข้าวต้ม แต่ว่า喜欢จะทับเสียงกับ喜欢ถ้าเวลาเราพูด喜欢พูดเร็วๆหน่อย喜欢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 ก็ใกล้เคียงกับ喜欢喜欢喜欢ก็คือเสียงใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเขาจะเอา喜欢มาเป็นคำ喜欢ด้วยนะครับ我喜欢你ความหมายก็คือ我喜欢你คำนี้ส่วนใหญ่ใช้ในเวลาแชทคุยกันถ้าสมมติเราคุยกับเพื่อนเราชอบเขาเราอยากคุยกับเขาบอกเขาว่าเราชอบเขาชอบคน ถ้าสมมติเราไม่พิมพ์我喜欢你เราก็สามารถพิมพ์我喜欢你หรือว่า我喜欢你了ความหมายก็คือผมชอบคนเลยส่วนใหญ่จะใช้ส่งข้อความแชทอยู่ถ้าสมมติใช้กับเพื่อนเราอยากพูดว่าผมชอบคุณนะถ้าเราไม่พิมพ์我喜欢你喜欢你รู้สึกตรงๆกันไปใช่ปะแล้วก็พิมพ์我喜欢你了我喜欢你了ก็คือผมชอบคุณแล้ว แต่เวลาใช้ในชีวิตประจำวันจริงก็ใช้พูดก็ได้นะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนพูดอะไรทำเราชอบไหมเราพูด喜欢ก็คือชอบเหมือนกันนะครับถ้าสมมติคนที่ไม่ค่อยใช้เน็ตหรือว่าผู้ที่มีอายุ เวลาเราพูดคำนี้อาจจะเขาไม่เข้าใจด้วยนะครับคำต่อไปเชียนนี่มาจากไต้หวันความหมายก็คือ喜欢ถ้าเวลาเราพูดว่า我喜欢你ก็คือผมชอบคนเชียนก็คือมาจากทางเน็ตที่นิยมใช้ตอนนี้นะครับอันนี้เป็นคำศัพท์วัยรุ่นหรือว่าเราสามารถพูดว่าเวลาเราชอบคนนั้นแล้วเราสามารถพูดว่า喜欢你很久了喜欢你很久了很久了ความหมายก็คือนานมากก็คือชอบคนนานมาแล้วนานมากแล้วหรือว่าอีกคำหนึ่งคำสุดท้าย我喜欢你ผมชอบคุณก็สามารถเอาเลขมาแทงสี่คำนี้ได้ด้วยนะครับ五七三零五七三零ความหมายในทางเน็ตก็คือผมชอบคุณ我喜欢你五七三零ไว้ใช้พิมพ์หรือว่าส่งข้อความไม่ค่อยใช้พูดนะครับถ้าสมมติเราชอบคนนี้เราอยากบอกเขาว่าเราชอบเขาแต่ไม่อยากพูดตรงๆเราก็สามารถพิมพ์อูชี่三零ให้เขาด้วยนะครับโอเคที่เราจะรวบรวมมาประมาณนี้นะครับถ้าใครมีวิธีบอกชอบอย่างอื่นคอมเมนต์บอกข้างล่างนะครับ谢谢大家观看视频再见。